สวัสดีค่ะ พักวิภาพรหมเลิศค่ะ แว่นตาอัจฉริยะที่จะบอกคุณทุกอย่างเพียงแค่สั่งการด้วยเสียง ไม่ได้มีแค่ในหนังอีกต่อไป เพราะว่า Google ได้เปิดเผยโฉม Project Glass ที่มีความสามารถไม่ต่างจากโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ต เลนส์บางๆนี้มีความสามารถสูงมาก เพราะมันจะเชื่อมต่อเข้ากับโลกออนไลน์ของ Google จอแสดงผลจะบอกถึงวันที่ เวลา พยากรณ์อากาศ ตารางนัดหมาย การเช็คอินสถานที่ การโทรหาเพื่อน กล้องถ่ายรูป ฟังเพลง และวิดีโอแชท รวมไปถึงยังแสดงผลแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ทั้ง Google Plus และ Google Maps โดยจะมีลูกศรชี้คอยบอกว่าเราจะต้องไปทางไหน เพื่อให้ถึงจุดหมายที่วางไว้ ความจริงแล้ว Google ไม่ใช่เจ้าแรกที่จะทำแว่นตาอัจฉริยะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ Apple Sony และ Microsoft ได้จดลิขสิทธิ์เรื่องทำนองนี้เหมือนกัน แต่ยังไม่มีการเปิดตัวอย่างจริงจังเท่ากับของ Google